ค่ะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้พาพี่น้องของเฮามาดูผลงานของการปลูกผักขึ้นฉ่ายในตะกร้านะพี่น้องเพราะว่าเมื่อช่วงที่ปลูกนะเฮาได้ลงคลิปเกี่ยวกับการปลูกไปแล้ว พี่น้องสามารถย้อนหลังไปดูได้นะคะ การปลูกผักตั้งฉ่ายเนาะ ผักตั้งฉ่ายบ้านเฮาแต่คนภาคกลางเอิ้นว่าขึ้นฉ่าย ตัวนี้เป็นการปลูกแบบนำต้นกล้ามาแปะลงในตะกร้าของเฮา ซื้อเพิ่นมา20 บาทได้4กระถางแบบนี้ค่ะพี่น้องคะ สำหรับผู้ที่ชอบปลูกปลูกไว้รับประทานเอง เป็นผลสำเร็จมากๆเลยนะคะบ่ได้ดูแลหยังมากมายเลย เพียงแค่ใส่มูลหมูมูลวัวก็ได้ค่ะพี่น้อง หรือจะเป็นขี้ไก่ก็ได้คือกันนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ซื้อเพิ่นมา20 บาทได้4กระถาง1 2 3 4นะคะ สรุปแล้วกระถางละ5 บาทแค่นั้นเองสำเร็จมากๆเลยสำหรับการปลูกไว้ถ้ากินในครัวเรือนของเฮานี่พี่น้อง ปกติแล้วปลูกกระถางเดียวก็กินบ่หมดค่ะพี่น้องแต่ว่าทางเฮาได้ซื้อมา20 บาทก็เลย คิดว่าจะปลูกให้มันสวยงาม ปลูกให้เหลือกินนี่ ปลูกเพื่อพี่เพื่อน้องนำปลูกไว้ถ้ากินเองนะพี่น้อง ปลูกอยู่หลังบ้านของเฮานะคะ ขออภัยค่ะ ปลูกอยู่หน้าบ้านของเฮาค่ะพี่น้อง <laughs> บ่แม่นอยู่หลังบ้าน หรือผู้ที่ปลูก อยู่หลังบ้านก็ได้คือกันนะคะ ตะกร้าตัวนี้ใบละ20 บาทนะพี่น้อง ตะกร้าใบละ20 บาทเฮาก็มานำดิน3ส่วน ขี้หมู1ส่วน หรือขี้วัว1ส่วนก็ได้คือกัน คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็รวมด้วยใส่ปุ๋ยสูตร 18 12 6 เป็นปุ๋ยตาเด็กน้อยนะพี่น้อง ปุ๋ยตาเด็กน้อยมันจะทำให้ปุ๋ยงาม หรือผู้ที่ใส่ยูเรียก็ได้คือกันแต่ว่าอย่าใส่หลายนะพี่น้อง ปุ๋ยยูเรียจะทำให้พืชผักของเฮาเนี่ยงามคือกัน งามเร็วแต่ว่าใส่ปุ๊บต้องรดปรับทันทีนะคะสำหรับการใส่ปุ๋ย นี่ค่ะพี่น้องนี่ ต้นของเฮา กำลังจะแตกแขนงออกมานะคะ ปลูกแค่เดือนเดียวก็จะเป็นแบบนี้นะเต็มตะกร้าแบบนี้เลยพี่น้องคะนี่ เหมาะมากๆเลยสำหรับการปลูกไว้ถ้ารับประทานเองบ่ต้องไปซื้อไปขายบ่ต้องไปซื้อในตลาดยุ่งยากเลยซื้อมา20 บาทกินได้ตลอดทั้งปีนะคะ งบน้อย สำหรับผู้ที่มีงบน้อยนะคะ เป็นพืชที่ปลอดสารพิษนะพี่น้องสำหรับตัวนี้ พืชผักตัวนี้บ่มักแดดนะพี่น้อง เอาไว้ในที่ร่ม มีฮ่มไม้ฮ่ม อันใดก็แล้วแต่ที่เป็นฮ่มนะ เพราะว่าพืชตัวนี้บ่มักแสงแดด เหมาะเลยสำหรับการ ปลูกในครัวเรือนของเฮาเนี่ย ตัวนี้จะเป็นกระท่อมน้อย มันจะมีฮ่มบักม่วงฮ่มใบบักม่วงนี่จะเป็นลักษณะนี้นะพี่น้องนี่ภาพมุมไกลนะคะ นี่จะเป็นกระท่อมน้อยอยู่หน้าบ้านค่ะพี่น้องคะนี่ กระท่อมน้อยพักผ่อนอยู่หน้าบ้านเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ ข้างหน้าบ้านเขาก็จะเป็นสวนหย่อมเขาจะปลูกผัก หลายหลายชนิดด้วยกันนะคะ มีพริกกระถางพร้อมนะพี่น้องนี่แหละ เฮาก็ปลูกไว้ถ้ารับประทานเอง ไว้ถ้ากินเองของเฮาความสุขของเฮาเล็กๆน้อยๆค่ะพี่น้องคะ นี่ การรดน้ำ รดทุกเช้าทุกเย็นนะพี่น้อง เอา โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ